เออไปนู่นครับ เดี๋ยวได้ตามไป แป๊บนึง
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวพามาเปลี่ยน เจ้าวีโก้คันนี้นะครับ สิบตู แปลงหน้าเป็น Fortune แชมป์ กันชนชายล่าง ที อาร์ ดี อ่ามีการเปลี่ยนฝากระโปรงหน้าแก้มข้างกันชนไฟหน้ากระจังหน้าเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ นี่เลย ชุดที่จะเปลี่ยนมีนี่เลยมีไฟหน้าแท้เบิกใหม่หนึ่งคู่กระจังหน้าแท้เบิกใหม่นะครับกันชนตัดต่อเรียบร้อยทำสีนี่ไม่ได้แกะเลย ก็มี แก้มข้างสองฝั่งนะครับ เป็นของรุ่นแชมป์นะครับต้องเปลี่ยนเป็นของแชมป์ถึงจะใส่ไฟหน้าตัวนี้ได้นะครับมีฝากระโปรงมอนซ่า เบิกใหม่หมดเลยชุดนี้ เราจะมาแปลงคันนี้เลย อ่าเสร็จเรียบร้อยครับผมดู ฝาคาร์บอนนะครับเปลี่ยนแก้มข้างใหม่ กันชนตัดต่อ ที อาร์ ดี ตัวเตี้ยนะครับตรงรุ่นนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจังหน้า ที อาร์ ดี หล่อๆแบบนี้ติดต่อได้ที่ยุ่นบางด้วนนะครับ งานบริการนอกสถานที่ครับถึงหน้าบ้านนะครับโอเค คราวนี้ มีแต่ของเทพๆนะครับ สวยงามลงตัวนะครับ ชุดเบรก หกพอต จัดไปขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ เจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะไปแปลงหน้าใส่รถคันไหนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่างยุ่นด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ